สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวใหม่ เส้นเก้าเส้นคือ
<laughs> มามื้อนี้ก็สิมามอดไฟ
ไฟไหม้บ้านเนาะ
ไฟไหม้บ้านเนาะลามมาอยู่ที่ทุ่งนกคิดเรื่องเขา
ยัน
โอ้ควายลายเลย แม่นบ่ลุงยัน
ไปใช้บ่แม่น
ควายเพิ่นเวิดบ่นี่
บ่แม่นนักหอยเป็น
สบายดีไฟไหม้ทุ่งนกคิดเรื่องเขา แคมบ้านเลย มาหมอดไฟก่อนมื้อนี้กะ
ตกมันไฟเนาะ
มันอยู่บ่จ่อยกะ พัดตไฟ ไปหาตัดโฟดก่อน อืม <coughs> หาตัดโฟดก่อนเฮากะ ยังบ่ฮอดเฮงบ่ดม
เอามากินง่ายเฮ้ย บอกกินฟอดใส่ได้
ไฟลามเนาะทุกคน ไฟไหม้ป่า ลามมาฮอดเออเกิดเป็นฮอดนามีเจ้าของ มาใช้หมอนี่ โอ้ เสร็จแล้วแหละจังมา นำมาแก่น เหี่ยวนำนะ ใครใครนำให้เนี่ย
เอาเจ้าไข่
โอ้ไม่อยู่ป่าพุ่น
ไปเป็นตัวนั้น
ตัวไหน
บ่แม่นลุงเยอะนะ
เอิ้นมั้ง
ป่ะ
งูควายเหมือนกัน แล้วเริ่มมากินหน้าเจ้าของนี่แล้วเรานี่ก็ หน่อย
ต้น
แต่สิอาแล้วฟุ้นเพิ่นน่ะเนาะ
ฮะ
แม่นบ่ให้หน้าทางนี่ก็ คันใดต่ำๆไปแปลนน่ะแม่นรถสิ
แม่
แต่ข่าวเจ้าเฮ็ดเจ้าก็บ่ได้เอาดินขึ้นขนาดเลยแหละ
บอตั้งแต่อีตาเฮ็ด
หน้านี้
อืม
เจ้าคือบอกขึ้น
เบอร์
ป่ะมื้อนี้สาวจ้อยพาไปหาเลาะ หมอดไฟกัน พลเมืองดี เขาก็บ่มาซอยเฮาเนาะ ฮะ
ป่าไอ้มันลามก่อน มันจะโบน
โบนหมดเวลาเห็นไฟไหม้นะเจ้า
โบน
<laughs>
แต่ทำไมเชิญนะโบนแต่ทำไมตานะโบน มันรู้สึกแบบ
ฮะ
โอ้อะไรนั่น
โอ้สักกระดอสักกระดอไฟไหม้ ก่อไหม้นะได้เนี่ย
ก่อนทำไมพลิก
ไม้เพล็กซ์ อืม งูควายมันก็บ่มีมันกินหญ้าแล้วบัดนี้น่ะ
ก็ในอยากให้มัน มันไม่แค่น้องสา
น้องท่าไป
น้องสากับปอ
อยากเบิ่งดิ
ไปไปโตเอาไฟนะครับ
โอ้ย มันยังสิลามมาฮ้อน ไผก็บ่มาซอยเลย
จะไล่ใจดับ
ธรรมดา ไฟไหม้จะเข้าฮอดบ้านต้องมีนะคนเอามาซอยนะ
คำว่าแบบนั้นทำไม มันจะตัดลงปัจจุบันดาจารย์ตัดลง
อ๋อ ผู้ทางหลังก็เป็นบ้าน เป็นเฮือนคน สองนิ้ว
ท้ายหู ท้ายหูอุ้ยกล้องงาม อ๋อท้ายแล้วบ่ยังไม่ทันได้เงียบ
เอ๊ะ ได้นะ อ๋อคนงามได้ไหมนี่นะ ยกโบ
ไทย
ไกล อ่ะถ่ายหุ่นเลย
บ่มาเย่งสูงสูงคือตัว
เออ
ไปละใกล้ไปต้มไป
บ่บ่ ใกล้ไผเนาะ
จะ ไม่พุ่งค่อย
มื้อนี้ก็พักบ่ไปเอามันเบิดมื้อ
ไหม
ฮะ
จะมา <laughs> จะมาฉันได้แล้ว อ้าว
นี่แต่ยังบ่ได้ถ่ายเอา ปะเมื่อดอก
เบอร์เนี่ย
เอาหมูผมมาหมอดซอยเลย
แก
<laughs> เมื่อยแล้ว
ห่างกันจีมากนะเจ้าเบอร์
เฮาหมอดอยู่หน้าเฮาแล้วล่ะ อยู่ประสงค์นี้เพิ่นได้มานั่ง เดี๋ยวจะไปอยากนึ่งข้าว
โบไม่เอ่ยเวยคอยให้ได้คอยต้องมาเก็บสิกันนะ คอยอันนั้น
ไม่เบิดแล้วผู้เพิ่น บ่หมดให้เพิ่นเลยแถวน่ะ
อ้อน
ไฟแห้งหมดบ่ได้เนาะเด้อฮะ เฮาก็สิเบื่อหานึ่งข้าวล้างถ้วยก่อนแล้วเถอะ เบ้บ่ได้เฮ็ดของเบ้อะเมื่อนอนอยู่
<laughs> เอาบอลสักยานะวะ เจ็บนะเม
เจ็บ
เจ็บ เจ็บ
วานก็ซักยาเบิดเข็มหนึง โอเคทุกคน
เพราะว่าเบตีเนาะเบตี <laughs> สักยา
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด
เบตีก็เลยสักยา
ซับสไครบ์แล้วพบกันคลิปใหม่เนาะ